หลังจากนั้นมากับถมทีปุ๊บก็มาสร้างร้าน สร้างโดม สถานที่ตรงนี้นี่โดมตรงนี้นี่พอสงกรานต์เด้ เริ่มตั้งแต่ตอกเสาเข็มเลย เรามาเฝ้าเอา เรามาเฮ็ดเอา เรามาเพี้ยนเอา จนตัวนี้สำเร็จสร้างเสร็จแล้ว แล้วมื้อนึงพ่อผมได้ล้มหมอนนอนเสีย ล้มป่วย ด้วยเชื้อแบคทีเรีย
ครับผม
ที่เกิดมาจากฝุ่นตรงนี้ เกิดจากตรงเหล้าที่คุกคีอยู่กับสาง อยู่กับดินน้ำลมไฟ อยู่กับฝุ่นตรงนี้ ไปนอนอยู่โรงพยาบาลหนึ่งเดือน หลังจากนั้นมาบ่ได้ออกมาเลยครับ จบชีวิตโดยโรคร้าย เหลือไว้ตั้งแต่ ตรงนี้แหละครับ ผมคิดว่าพอผมคงมองเห็นความสำเร็จของผม สี่สิบเอ็ด ปีในการต่อสู้ค่อนเคิงชีวิตของคนเลยเด้ ในการล้มลุกคลุกคลาน กลัวสีมหอดมือนี้ สายเลือดของพอ ดี เอ็น เอ ของพอ ยังสูบฉีดอยู่ในหัวใจนี้ทุกลมหายใจครับ คิดหอดพอทุกรอตั้งครับ สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้ แม้ตกทุนต่ำ แต่เศร้าโหดคำทำเพื่อครอบครัว อยู่สุขสบาย สู่แดดสู่ฝน เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียงแค่ ลูกอยู่ดีกินดี ในทุกก้าวย่าง ขอขีดเส้นทางให้โต บ่มีคำว่าทุกข์ ล้มลุก คุกคานนานปี จนฮอดฝั่งฝัน หลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มีพ่อร่วมดีใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบ่อยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู สิ่งที่ลูกคิด สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อจงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดีเอ็น เอ พ่อครับ ผมว่าพ่อ ที่อยู่เทิงฟ้า คงมองเห็นความสำเร็จของผม ผมคิดฮอดพ่อครับ สู่ต่อเป็นพ่อบ่มีครับ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดีเอ็นเอจากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบ่อยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาฮอดมือนี้ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อจงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฟังอยู่ใน ดีเอ็น เอ เป็นจังไดครับพ่อ ลูกชายคนนี้ คือ ดี เอ็น เอ ของพ่อนะครับ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้ เก่งบอ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อ มาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนหอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบ่อยู่ มาหอดเส้นชัยแล้วพ่อบอยู่ครับ
น้ำตาคลอ <laughs> เว้าหยังบ่ออก
สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้แม้ต้นทุนต่ำ
ครับ
แต่เศร้าหอดคำทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย
ครับผม
เล่ากับสิมาตะลอนตะลอนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่น้ำมูนี่ล่ะเมืองงานให้ลูกเด้เพราะว่าลูกชายไปงานเด้
ครับ
ลูกๆเต่าๆไปงาน
ขนลุกได้ว่าหั่นบ่ทันร้องบ่บ่มีฝนบ่มีลม อ้ายร้องขึ้นจั่งใดจั่งลมบึมมาฝนลงแล้วเด้อ
โอ้เราอยู่นี่เนาะ ดินอยู่นี่ หม่องที่เราฝันหม่องที่เราอยากได้
ในทุกก้าวยางพอขีดเส้นทางให้ลูก บ่มีคำว่าฟุก
แม่
ล้มลุกคุกข้านนั่นปีบ่มีคำว่าฟุกก็คือลงมือทำ
ใช่
โดยการลงมือทำอดตาหลับขับตานอน ทุกคำเพลงนี้มีความหมายมาก
ครับ
ผมซื้อออกไป ร้องในเพลงนี้ทุกคำ เป็นเพลงที่ผมสั่งแล้วก็ทั้งทำนองแล้วก็ตรวจทางว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้ขอบคุณอาจารย์ณรงค์ศรีแก้วด้วยนะครับ
ผู้เขียนเพลงนะครับขอบคุณ
ขอบคุณอาจารย์อันนาลงค์ด้วยครับผู้ทำดนตรี
เบิ่งอีหลีเบิ่งแท้ๆวันที่ยี่สิบสี่พี่
น้ำตาพังเลย
ครับ
น้องสิได้เห็นเรื่องเล่าวต่างๆอันนี้แค่เกิน
ยังอินบ่เซาอยู่ผม
ถือว่าเพลงเมื่อกี้เป็นตัวแทนให้สำหรับคนที่บ่มีพอกันแล้วกัน
ครับผม
บ่เป็นเพลงแข่งเฉพาะผมเท่านั้น
เนี่ย
ครับ
ทุกคนผมก็ไม่มีเหมือนกัน
ทุกๆคนที่มีพอเป็นฮีโร่
เออ ครับ
ฮีโร่นี่เป็นมากกว่าไอดอลนะครับฮีโร่ก็คือสุดยอดเลย
แม่
นะครับฮีโร่เด้พระเอกของหัวใจเด้
พอเนี่ยคือเป็นผู้สร้างผู้ก่อ
พ่อนี่เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู
ครับ
อยู่น้ำกัน
และก็ฉายาที่ มีให้คุณพ่อตั้งแต่ไหนมาว่ามีผู้ใดเหตุผู้ใดคือผู้ใดทำ
คนจนผู้ยิ่งใหญ่
ครับ
ผมก็ยังไม่คิดว่าผมมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
เออ
ทุกวันนี้
เราบ่เคยบอกว่าเราบ่มีเงิน
ครับ
คันบ่มี เราก็บอกว่าบ่มี
แล้วโชว์นี้
แต่ว่าถ้ามี กินหยังไปได้หยังไป นี่เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่อีหลีพี่น้องนะครับ
แล้วโชว์นี้ยังมีอะไรเพิ่มเติมอีก
ใช่ครับ
อ่า
เดี๋ยววันปิดวง
เซอร์ไพรส์
ยังไม่จบเพียงเท่านี้ยังมีอุปกรณ์พ็อปอะไรต่างๆอีกด้วย
ยังยัง
ครับ
เป็นโชว์ที่แปลกใหม่บ่ทันมีอีกด้วยซ้ำใช่ครับ
นี่คือการซ้อม
ฉะนั้นพี่น้องเขาที่อยู่ในกลุ่มสื่อเขามาสักวัน
เมื่อกี้นี่
มาก